อ่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่เหนือสยามฟาร์มควายไทยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับน้องฟอร์ด ฟอร์ด สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ น้องฟอร์ด นี่ ตัวนี้นำเข้ามาใหม่นะฟอร์ดเนาะ ใช่นะ ตัวนี้นำเข้ามาใหม่ กำลังอาบน้ำอยู่ ค่าตัวเท่าไหร่เนาะ 1.9 กับ 3.5 เนาะ ลูกของใครนี่ยังไม่ทราบนะฮะ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมจะพามาถามเสี่ยรุจกันว่าลูกเต้าเหล่าใครอะไรยังไง น่าจะเป็นสายเดิมแหละ สายควายอุทัยนี่แหละครับผม ที่เสี่ยรุจแกชอบนะฮะ โอ้โห มาถึงกำลังอาบน้ำเลยนะ เออ พี่ชื่ออะไร
ผมชื่อโอครับ
โอ
ครับผม
พี่โอเป็นคนเลี้ยงนะฮะ เป็นคนดูแลใช่ไหมพี่
ครับผม
ถ้าพี่ตายนี่พี่ขายนามาเลยนะ
ครับ
<coughs> เนี่ยฮะ ถ้ามีอะไรเป็นไปนี่พี่โอนี่รับผิดชอบเลยนะเนี่ย โอ้โห สวย ตัวนี้น่าจะเป็นพี่เนาะ ตัวดำๆ เนี่ย น่าจะเป็นพี่ โอ้โห เขานี่ออกแนวเดียวกันกับมังกรเงินเลย
แม่นครับ
อ้ายเป็นคนจังหวัดไหน
ผมเป็นคนแม่สายครับ
อ๋อ แม่สาย
ครับ
คือว่าแม่นว่าเด้อ ว่าแต่คนอีสาน แม่นครับ พะนะว่า ผมก็นึกว่าคนอีสาน โอ้ สวยฮะ ดูครับผม ตอนนี้กำลังอาบน้ำนะพี่นะ
ครับ
มาได้กี่วันแล้วพี่
ใกล้จะถึงเดือนแล้วครับ
ใกล้จะถึงเดือนแล้ว
ครับ ประมาณ 4-5 วันครับ
อ๋อ อีกประมาณ 4-5 มื้อแล้วพี่น้อง ก็จะถึงเดือนแล้วนะฮะ อยู่ตอนนี้มาอยู่ที่อาณาจักรเสี่ยรุจ เหนือสยามฟาร์มควายไทยนะครับผม นี่ดูบรรยากาศนะฮะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศที่คอกนี่ เบิ่งเขา โอ้ เบิ่ง แต่ตอนนี้ควายจะอยู่ข้างล่างหมด ควายจะอยู่ข้างล่างหมดเนาะ อื้อหือ ดู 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 มือปืน อันนี้คือมือปืนพระกาฬนะฮะ เมื่อกี้ยังไม่มีเลย อันนี้ไปเอามาจากไหนเนี่ย ไรเฟิลเนี่ย <laughs> โอเคฮะ วันนี้ก็พามาชมดูตูดเนาะ ฟอร์ด ฟอร์ดดูตูด ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้ อ๋อ โอ้ อายุน่าจะเท่าๆ กันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ